ครับตอนนี้เรามาถึงบริเวณลานจอดรถบริเวณ ผาดอยตุงแล้วนะครับเนาะพระธาตุดอยตุงนะฮะด้านบนนะครับ ก็เป็น บริเวณลานจอดรถนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับพุทธศาสนิกชน ที่เดินทางมาถึง จาริกแสวงบุญมาถึงแล้วนะครับ ก็ ต่างคนก็ถือตุงมาตัวนะครับ เพื่อถวายทาน ทำบุญกุศลนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมพาท่านเข้าไปชมบรรยากาศ ด้านในนะครับ งานบุญ นะเดินจาริกแสวงบุญไหว้สาสรงน้ำพระธาตุดอยตุงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ห้า มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ เป็นบรรยากาศงานบุญนะครับ ที่พระธาตุดอยตุงนี่นะฮะ นักศีลนักบุญนักจากทั่วสารทิศนะครับ ได้ เดินทาง โดยจิตด้วยใจด้วยแรงศรัทธานะครับ ต่อองค์ พระธาตุดอยตุงนะฮะ ที่เก่าแก่ นับพันปีครับนับตั้งแล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ปีมาถึงปีนี้นะฮะ สำหรับนักบุญตีเดินแสวงบุญนะครับ เดินขึ้นมานะครับ ก็ไปหับเหรียญได้นะครับ ตรงจุด ประกาศโฆษณา ที่เขาได้ยินอยู่นะฮะ
ขอที่เดินจาริกแสวงบุญนะครับนำบัตรสีแดงที่ท่านได้ระหว่างทางมาแลกเหรียญและเกียรติบัตรได้ตรงจุดนี้นะครับ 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 ขอที่เดินจาริกแสวงบุญนะครับนำบัตรสีแดงที่ท่านได้ระหว่างทางมาแลกเหรียญและเกียรติบัตรได้ตรงจุดนี้นะครับ
ไปนะคะ
ขอที่เดินจาริกแสวงบุญนะครับนำบัตรสีแดงที่ท่านได้ระหว่างทางมาแลกเหรียญและเกียรติบัตรได้ตรงจุดนี้นะครับ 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 ท่านที่เดินจาริกแสวงบุญนะครับนำบัตรสีแดงที่ท่านได้ระหว่างทางมาแลกเหรียญและเกียรติบัตรได้ตรงจุดนี้นะครับ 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 ท่านที่เดินจาริกแสวงบุญนะครับนำบัตรสีแดงที่ท่านได้ระหว่างทางมาแลกเหรียญและเกียรติบัตรได้ตรงจุดนี้นะครับ
เจ้าเจ้า อ่าอ่า เนี่ยเนี่ยโอ้พูดแล้วพูดเย็นมันไปอ่าอ่า
หกหนึ่งสองสี่ ครับสำหรับ พี่น้องศรัทธานะครับที่จะบูชาเหรียญนะครับบูชาพิมพ์ เหรียญที่ระลึกนะครับของดอยตุงเรานะครับ จุดตรงนี้เลยนะครับเหรียญที่ระลึกตรงนี้นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับดอกไม้ธูปเทียน นะครับเหรียญที่ระลึกแล้วท่านบูชานะครับทางนี้นะครับ